อ่า ยกหยิบขึ้นมาเลย
ครับเออ ล้างปกติครับใช้แช่น้ำยา
กี่นาทีอะพี่
มา
แช่
เทสนี่ค่ะพี่เขาอย่างเงี้ย
อ่าเราจะแช่เครื่องมือไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ
อันนี้แล้วแต่ตาม เอ เอฟ ยู ของน้ำยา
ใช่ แล้วก็อ่าเครื่องมือก็คือล้างเหมือนเครื่องมือปกติทั่วไปเลยอะค่ะ แต่ว่า เครื่องมือที่เป็นรูอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีช่องมีรูตรงเนี้ยค่ะ สามารถใช้แปรงขนอ่อนนะคะ แหย่เข้าไปแล้วก็ขัดได้เป็นปกติเลย
อ๋อหมุนหมุนได้เลย
แย่ใช่
ใช่ได้เลยค่ะ
เนาะ อ๋อแยหมุนหมุนได้เลย
ใช่ ได้เลย
อืม
เหมือนกันในคุณ
ที่เป็นรูอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้แปรงขนอ่อน แหย่เข้าไปได้เลย
ไหวไหมพี่
ได้ หลังจากล้างน้ำยาเสร็จ
ไหวไหมพี่ ได้ยินผมไหม
น้ำยาเสร็จก็ล้างน้ำเปล่าปกติครับแล้วก็ นึ่งได้เลยครับผม
มีข้อจำกัดในการดูแลไหมคะ
ก็จำกัด
หรือข้อควรระมัดระวัง
ระมัดระวัง
ระวังอะไรไหมแบบเหมือน
เวลาล้างก็ครับก็จะมีพวกแบบ
ใส่ไม่ตรง
ใช่ครับแล้วก็จะมีพวกคมคมอย่างนี้ครับผม
แล้วพี่ฝนนะ
พวกอย่างนี้ก็
ฝนกำลังเดินเข้ามา
มันจะมีเครื่องมือ
ระวังครับ
ที่จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเหลี่ยมที่ค่อนข้างคมหน่อย แล้วก็จะเป็นที่เป็นตะขออย่างนี้ ก็เวลาล้างก็อาจจะต้องระวังนิดนึง ใช่ แล้วก็เวลาล้างเสร็จก็เก็บให้
ได้ยินไหมได้ยินไหม
เก็บเครื่องมือให้ตรงตามตามรูปในกล่องอะค่ะ
ได้ได้ยินไหมเปิดแรงรู้
มันจะได้สะดวกต่อการหยิบใช้แล้วก็สะดวกต่อการนับจำนวนชิ้นด้วย
ใครไม่เคยเห็นรูปในกล่องบ้าง เคยเห็นรูปในกล่องเปล่า
มันจะมีเลเซอร์ ไว้อยู่ ประมาณนี้ค่ะ ทั้ง
ถ้าเป็นคราบสนิม สามารถที่จะลงน้ำยา ทำความสะอาดสนิมได้ไหมเอ่ย
อันนี้
อ่า
คราบสนิม
คือบางครั้งอะค่ะ ผู้ใช้งานเขาใช้มาไม่ได้ใช้ปุ๊บแล้วลงมาล้างเลย มันทิ้งระยะเวลาในการข้ามคืน
อืม
ซึ่งมันอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดสนิม และถ้าเป็นบางจุดที่มันเป็นสนิมพี่สามารถใช้น้ำยาขัดสนิมได้ไหมคะ
ใช้ได้ครับผมก็แช่แช่แช่น้ำยาไว้
น้ำยาพี่ไม่ได้แช่ พี่มีวิธีการใช้อยู่แต่สามารถลงได้ใช่ไหม
อ๋อ
เออมันจะเป็นกรดและเป็นด่าง
ได้ครับได้ครับ
สุดท้ายแล้วมันคือมันจะเป็นกลาง
เออ อะถ้าเป็นพวกอย่างเงี้ยอาจจะด่างนะครับที่เทนะแต่ว่าอันนี้ใช้ได้ครับ
อืมก็คือด่าง เอ้ยก็คือบริเวณอุปกรณ์ส่วนนี้ห้ามโดน
ครับผมที่พวก
เพราะว่าเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่สเตนเลสสตีล
ใช่ครับที่เป็นสี่เหลี่ยมนี้ ใช่ครับใช่ครับ
เขาเป็นอลูมิเนียม
ใช้ใช้ได้แค่เฉพาะพวกอันนี้ครับ
อืม
ที่เป็นเครื่องมือครับ
แล้วถ้าเป็นอุปกรณ์ที่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะเนี่ย มีวิธีการแนะนำดูแลพิเศษไหมคะ เวลาใช้ในเคสเสี่ยงต่อที่จะมีเศษบวนเศษอะไรมาติดไหม
อืมอันนี้ก็มี
มีไหมเอ่ย
อืม
มีไหมเพราะว่า
อ่ามีค่ะ
เพราะว่ามันเป็นจะอยู่ตามเกลียวตามอะไรเงี้ย
มันก็เคยมีถ้า มันมันจะมีเศษเลือดเศษกระดูกที่บางทีมันก็จะติดใช่ไหมคะ
อ่า
เวลาล้างเราก็อาจจะต้องใช้แปรงขัด
อืม
นิดนึง ใช่
แปรงเป็นแปรงไนล่อนปกติไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแปรงลวด
ครับผม ครับ
ใช่
อืม
อ่า
ไม่ใช่แปรงลวดนะคะ อย่าอย่าตะบี้ตะบันเริ่มที่แปรงลวดนะ
อืม
ไม่ได้นะ เครื่องมือชำรุดนะ สงสัยอะไรอีก
ครับผมก็ประมาณนี้
เร็ว ยิงคำถามเลย สงสัยอะไรอีกคะ
สงสัยอะไรไหม
มีค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่านี่เราก็ล้าง
เพราะเราก็ล้าง
แค่รู้ว่าใช้แปรงแยงเข้าไปในรูได้
ล้างอยู่ ใช่ใช่
ใช่
เพราะว่าบางทีมันมีเลือดมีอะไรอยู่
อืม
อืมก็ใช้แปรงได้
ข้างใน อืม
ก็เข้าใจ
เป่าให้แห้งใช้หลักการแบบเดียวกันกับเครื่องมืออื่นๆเลย คือยิงห่างประมาณหนึ่งไม้บรรทัด อืม ปืนอะปืนอะอ่ะ มีคำถามอะไรอีก
จริงๆวิธีการล้างก็เหมือนเครื่องมือปกติเลยอะค่ะ เครื่องมือที่ที่ล้างที่ใช้ในเคสคนไข้ปกติเลยใช่แต่อันนี้มันอาจจะมีบางอันที่แบบว่ามันจะเป็น
อืม
ซอก
เขาเรียกว่าอะไรเป็นรู
เป็นซอกเป็นโพรง
รูเป็นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้แปรงล้างข้างในให้ละให้ให้เกลี้ยงนิดนึง
อ่ะถามหน่อยถ้าอย่างนี้ใส่แป้งใส่แป้งทางไหน
เป็นการ
มีคนเคยพิสดารเอาแปรงแหย่ทางนี้ไหม
ไม่มีอะค่ะ
อ๋อไม่แน่นะ ที่นี่ค่อนข้างพิสดารอยู่ อืม ให้มีนะ ล้างไปในแนวทางเดียวกันมีอันอื่นอีกไหม อันนี้ป่ะที่ว่าปอกมันหายไปอ่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ อันนี้คือต้องสวมปลอกตลอดถูกไหมต้องสวมไหม
ตอนมันหายไปแล้ว
หรือไม่ต้องไหม
จริงๆจริงๆหลักการนะอุปกรณ์แหลมคมเหล่านี้จริงๆจริงๆอ่ะมันควรจะสวมหมด
ใส่สายยางอะ
ใช่ใส่สายยาง
หรือแม้กระทั่งอันนั้นอ่ะ
อันนี้
อันนี้ต้องใส่
ก็ควรจะสวมพี่มองว่า
ใช้สายยางได้
ใช่
ก็ได้สิใส่
แล้วแล้วอันนี้ก็คือบีบได้ปกติใช่ไหมอย่างสมมติเขาล้างแล้วก็ต้อง
แล้วก็บีบ
ก็ต้องกด
ตรงเนี้ยค่ะ เวลาหมอใช้ในเคสมีตรงส่วนไหนที่จะเลอะเลือดเยอะๆบ้าง ตรงนี้มีส่วนไหม
ครับก็จะมี
ต้องปลดล็อกยังไง
กดลงไง
ปลดเป็นเปล่า เวลาเขาใช้มาเขาคงไม่ปลดล็อกมาหรอก เพราะว่าเขาต้องใส่ในล็อกตัวนี้มาถูกไหมล่ะ
อ่าโอเค
นี่แล้วก็กดตรงนี้
แล้วก็อ่ะต้องล้าง
อืมแล้วก็ดูตรงนี้
ใช่ไม่ใช่เขาไม่ปลดมาก็ไปอย่างนี้เลยไม่ได้นะ <laughs> ตรงนี้
เปิดมาเลือด
อ่า
ฮะ
เลือดเลย
เออคือ
อ่ะ มีตัวอื่นอีกไหม
น่าจะไม่มี
มีตัวไหนพิเศษบ้างอันนี้
โอเคมันก็ปกติเราก็ใส่มันอยู่
ต้องหมุนต้องอะไรหรือเปล่าคะ
อันนี้ ตัวนี้ถอดได้ อืม
แต่ว่ามันเป็น
ต้องหมุนไหม
ต้องต้องยังไงตัวนี้
ต้องหมุนปะ
อืมแต่ว่าใส่
ต้องถอดล้างหรือเปล่า
ถอดไหม
ต้องต้องถอดไหม
ต้องถอดไหม
เฮ้อไม่ต้อง
อือหือ
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้เราต้องถอดไหมอ่ะ
เขอะเลยอะ
เนี่ย
อย่างนี้ต้องถอด
อืม
ต้องถอดไหม
หืมถอด
น่าจะต้องถอดนะคะ
ถอดได้ก็หนึ่ง
เนี่ยแหละเพราะว่าตอนที่เอาเข้ามาเราไม่ได้แบบรับการเทรนไงคะเราก็จะไม่รู้อ่า
ถอดแล้วอ๋อออกมาล้างแล้วเราก็ใส่เข้าไป
แล้วก็ใส่กลับ
ใส่
ปกติ
เข้าไปเหมือนเดิม
กลับเลย
วิธีที่
ของใครของมัน
ไม่ทำให้งงไม่สับสน
ก็คือตัวละอัน
ใส่ผิดตัวทำทีละตัว
ถอดเลยแล้วใส่ล้างเลยแล้วก็ใส่เก็บไว้เหมือนเดิม
โอเคไหมไม่ใช่ถอดได้ห้าตัวก็ถอดหมดเลยห้าตัวแล้วแช่ไว้สุดท้ายจะไปใส่สลับของเขาอีกอืม
ตัวนี้หนูเอามาจากที่บริษัท
ถอดได้ใส่ไม่ได้ก็
อันอันนี้ของเราหรือของบริษัทอ่ะ
ของของน้องเอามา
อ๋อโอเค <laughs> สนิมเยอะจังเลย
เขาว่าหนูบอกว่า
ใช่ใช่
ไม่ไม่รู้ว่าเขา
แต่นี้
อืม
จะใช้ลงมาหรือเปล่าก็เลยให้น้องเตรียมมา
ลองสตาร์ทไป
อืมพี่ต้อมระวังเครื่องมือเขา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 
อืม
แล้วมันเป็นเกลียวซ้ายนะพี่ต้อม
พังนะ เนี่ยเครื่องมือมันไปทับอันนี้ของเขาอยู่แล้วเนี่ย
มันไม่ใช่เกลียวขวานะมันเป็นเกลียวซ้ายนี่
เออเวลาใส่อ่ะ
จริงๆแล้วเราจะต้องหมุนเข้าทางนี้นะแต่นี่มันหมุนเข้าทางซ้าย
แล้วแล้วแล้วอย่างเงี้ยแล้วในในรูเนี้ย
จับกลับฝั่งดิ นะ
ในรูเนี้ยค่ะ
เอาอย่างเงี้ย
ในรูนี้
ไม่ได้
ในรูนี้ก็ล้างได้เหมือนกันค่ะ เอาแปรง
อ่าใช้แปรงไม่ต้องไม่ต้องถอดใช่ไหมคะ
มันเป็นเกลียวซ้าย
อันนี้ไม่ต้องถอดค่ะ มันเป็นสปริง
อ๋อ
เฉย
อันนี้เป็นสปริงเด้อ
อันนี้เป็นสปริงเฉยๆ
ๆอันนี้มันถอดถอดไม่ได้
ต้องต้อง
ไม่ต้อง
อยู่แล้ว
ต้องไม่ดู
ถอด
ใช่
ล้างทำความสะอาดตรงส่วนนี้ด้วยนะ
อ่า
เออ
เพราะว่าเวลาเวลาเขาจะล็อกกับหัวสกรูเนี่ยค่ะ บางทีมันอาจจะมีเลือดที่จะไหลเข้าไปได้
ใช่
อ๋อ
ใช่ก็เลยก็เลยโทรถามพี่โตเมื่อกี้ว่าต้องล้างข้างในไหมเพราะบางทีมันมีเลือดมีอะไร
ถูก
อืม
อันนี้แบบเดียวกันไหม
เหมือน
เหมือน
เป็นตัว
กัน
กันเหมือนกันค่ะ
อืม
ใช้แค่คนละไซส์เฉย
โอเคแบบเดียวกันแล้วเอ่อก่อนที่จะแพ็คเครื่องมือค่ะจะต้องมีการ lubricate เครื่องมือหล่อลื่นเครื่องมือให้มันไม่ให้ฝืดไหมหรือว่าชุดนี้ไม่จำเป็น
อันนี้ไม่จำเป็นครับอันนี้ไม่ต้องใช้
อ๋อโอเค คำถามมีอีกไหม
มีอะไรค่ะระวังมือ
ถามมีอีกไหม
ไม่แล้วค่ะ
อันนั้นใส่ยางเนาะ
อันนี้ต้อง
ใส่ใส่ยางสามตัว
อันนี้ต้องสวมยาง
อันนี้สวมได้ไหมมันงอ
ได้ค่ะเป็นเป็นใส่ยาง
อ๋อราคาเท่าไหร่น้องถาม
อยากรู้ราคา
ราคา
ๆอันนี้ราคาต้อง
เอาฝน อยากรู้เหรอ
ไม่ไม่น่าจะ
ระดับระดับหลายแสนหมดแหละที่มองอ่ะ
น่าน่าจะหลายแสนประมาณถ้ามันถ้ามัน
ถ้าถ้าถ้ามันถ้ามันแพงเกินไปเราก็จะเพิ่มคูณเข้าไปอีก
ไม่จริงๆคือไม่อยากให้คิดแบบนี้ ทุกชุดอุปกรณ์อ่ะควรมีความระมัดระวังด้วยด้วย
อืมประมาณนั้นอะ
ด้วยหน้าที่อยู่แล้ว <laughs> เออไม่ใช่แบบเฮ้ยอันนี้ถูกเว้ยช่างมันปล่อยมันโยนไปบ้างเอาขาเขี่ยๆไปบ้างอะไรบ้างไม่ได้
ลงไปดู
อืม
ต้องมันคู่กัน
ปกติออกปกติราคามันสองศูนย์
อ่ะ
อ๋อใส่ยางใส่น้ำเกลือ
โอเคไม่มีคำถามแล้วนะ
อันนี้ก็ใส่ยาง
ใช่ใส่ยางสามตัว
กาจังอะใส่เลยกาจังเลย
มีอะไรถามอีก
น้องเขาอุตส่าห์มาไกลถามน้อยหนึ่ง
ก็บอกว่าเป็นให้ไปแล้ว
อืม
อยู่เป็น
เอาแล้ว ถามมาลินถามมา เข้ามาสิ ถามมา เร็ว อ่ะไม่ถามจะจะจบการประชุมแล้วนะ
โอเค
อ่ะโอเคค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ